สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
channel Funova นะครับ วันนี้เรากลับมารายการที่จับทุกอาทิตย์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นวันเสาร์
วันเสาร์แท้แล้ว
แล้วนะครับก็คือต่อไปเนี่ยคลิปมันจะออกเป็นอังคารพฤหัสเสาร์นะครับ ก็อันนี้เราอยู่กันใน deck จู่โจมครั้งเดียว
ครั้งเดียว
แล้วก็จู่โจมต่อเนื่องนะครับนี่เราเราลุกโชว์
สองครั้ง
อ่านะครับ วันนี้พี่ฟ้าจะขับจู่โจมครั้งเดียวนะครับ ส่วนปู่จะขับจู่โจมต่อเนื่องนะครับ
นี่ไง
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราตัดเข้าสู่ภาพมุมบนกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ เราก็ตัดเข้าสู่ภาพมุมบนนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังทำการพายวอฟเฟิลกันอยู่
วาฟเฟิล
อร่อยเลย
อร่อย
อ่ะ อันนี้เป็นพายวอฟเฟิลไม่ใช่
ถ่ายพายวาฟเฟิล
ใช่ เดี๋ยวน้องๆแม่งจำผิดจริงๆ เป็นการพาย shuffle นะครับ เพื่อทำให้ deck มันแตกนะครับ มา แล้วก็วันนี้นะครับพี่ฟ้าเล่น deck จู่โจมครั้งเดียวนะครับ ส่วนปู่นั้นเล่น deck จู่โจม
จู่โจม สองครั้ง
ต่อเนื่อง <laughs> ถุยช่วยเลิกชื่อผิดมันสักทีเถอะ
<laughs> จู่โจมสองครั้ง
ดูจู่โจมเจ็ดครั้งจุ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 ้งเดี๋ยวเดี๋ยว deck จู่โจมต่อเนื่องเสร็จปุ๊บแม่งตีไปสองทีหยุด ฮาเลยนะ
เหงา
ฮาเลยนะตีไปสองทีแล้วก็อ้าวมันตีต่อไม่ได้แล้ว
หมด
จี้ไม่พออะไรเงี้ยอ่า
เปล่าหมดพลัง
หมดพลังมาทอลูกเต๋า
ไหนแกต้องตัดให้ฉันด้วย
นี่เป็นไงสาม หกเอาเลือกไปเลย
เริ่มก่อน
ใจร้ายจริงๆ
ฉันต้องเลือกเริ่มก่อนอยู่แล้วฉันต้องอีเวล
โอเค
อะไร
มาจั่วเจ็ดใบ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกและเจ็ดโดนแน่ไอ้ฟ้า
โดนอีกแล้วกูโดนอะไรเนี่ย ยุงกัด
ใช่โดนยุงกัด โดนแน่โดนแน่
โดนอะไร อืม
หงายมาเลย นี่เป็นไง
เผอิญฉันเริ่มก่อน
ถูก
อืม
เริ่มก่อนแล้วไง
อืมไปเลยควิกบอล
ควิกบอลด้วยเฮ้ยทิ้งจี้หมัด หาอะไร
หานี่
เฮ้ยไม่ตัว
อ้าวไม่ต้องห่วง อ่ะ นี่ติดจี้ ปิ้ง
เฮ้ย
วาง
เอ้ย
นี่ข้าขอทิ้งโมคัมภีร์ของข้า
ทิ้งมัวคัมภีร์เลยอย่างรวดเร็วแล้วจั่วสองใบ แฟบแฟบ
อืม อืม นี่ดีกว่าสับเปลี่ยน
เอ้ยขึ้นมาข้างหน้าด้วย
แต่ตียังไม่ได้ค่ะ
จัว โดนแน่ใส่จี้
ทาเคชิกูกลับด้าน
ควิกบอล ทิ้งจิราชิ จี เอ็กซ์
อือหือ
ปกติแล้วถ้าเจอกับเด็กพลังจิตต้องใช้นะครับน้องๆ
แต่เผอิญข้างหน้ามันเป็นหมัด
ใช่แล้ว ตอนนี้เราต้องเอาอะไรมาเล่นดี
อะไรนะ
เราหาเบสิกก่อน ฟับนี่เป็นไง
โอ้
โครแบทนะครับ
แบ
เสร็จปุ๊บอย่าพึ่ง <laughs> การสื่อสารของโปเกมอนเอาโคแบทไปเก็บแล้วกลับมาที่เดิม
โอ้
อ่ะ ตัดให้ด้วย เพื่อ
เพื่อ เพื่อให้มือมันน้อย
เจ็บหนึ่ง <laughs> เป็นไงล่ะ
มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เสียงอ๋อ
เอ๊ะไม่เอาดีกว่า เจ็บหนึ่งที่นี่ดีกว่า
หุยใจร้ายไม่ยุ่งอะไรกับหมาฉันเนี่ยฉันยังไม่ยุ่งกับปลาแกเลย
เสร็จปุ๊บ จั่วห้าใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ให้จั่ว
หนักข้อจริง แล้วก็ทำการโจมตี
เอื้อ
สามสิบ แล้วผิว
น้อยได้แก
ผ่าน
จั่ว
<laughs>
เฮ้อ เอนเซน
เอนเซน
ไปดีกว่า
แปลงร่างหมาแล้ววะ
แตงหมาดีกว่า เบื่อ
เฮ้ย นี่มันสามารถชาร์จจี้ได้แล้ว
ใช่มันสามารถชาร์จที่ได้เลย
เออ แล้วแกไม่แปลงร่างฉันจะต่อยหน้าแก
ชาร์จ อ่ะ ชาร์จจี้ก่อน
อ้าว
เอาวันนี้
จะสับให้ฉันสับมาทำไมเนี่ยส่ง
ฉันไม่ได้สั่งส่งไปแกเลย
แล้วส่งมาให้ฉันสับทำไมเนี่ย ฉันก็มือไวใจสับไง
เออนี่
เอ้ย เจ็บอีกสองนะครับ เป็นห้านะครับ
หมีฉันจะคอขาดบาดตายก็ตรงนี้แหละ
เลือด เลือดเลือดเหลือร้อยเจ็ดสิบแล้ว ทำไมแปลงร่างนะ ฮาเลยนะ
ใช่มันจะฮากว่าฉันต้องแปลงให้ได้ นี่ก่อนเลยหอคอยทิ้ง
ทิ้งหอคอยจั่วอีกสองใบ
เฮ้ ปุ๊บปุ๊บทำไมหน้าตามันคุ้นๆเนาะหน้าตาเหมือนกันเลยอะ นี่บิ๊กบอล
เอ้ย ทิ้งชิบะว่ะ
เอ้ย ปะ ของมา
ขังคาวว่ะ
อ๋อเด็กฉันมีค้างคาวด้วยนี่หว่าฉันลืมไปเลย
มีปะวะ ไม่มี
มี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 
มีใช่ไหม
มีมีมี
เออฉันลืมไปแล้วเนี่ย จัดมาหลายวันงง
นี่ <laughs> ฉันก็แบบฉันก็จำไม่ค่อยได้อยู่ เออ
เอ้ย
ไปเลยค้างคาว
ค้างคาวมีปีก
ใช่อะ แล้วค้างคาวแล้วค้างคาวที่ไหนไม่มีปีก
อะไรถูก หนูไม่มีปีก
เออ ใช่หนูไม่มีปีก
ฉันเป็นหนูแต่ฉันมีปีก
อยู่ที่ไหนอะ
<laughs> ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหายไปหก ลงมาอีกตัว
เอ้ย ต้องแปลงร่างแล้วงานนี้ ถ้าไม่แปลงกระโดดขึ้นไปเตะยอดหน้าเนี่ยขา
อืม ไปเลยชิบะ
ขาขาดอะกูบอกเลย
เอากลับไปหมดแล้วจั่วสี่ใบ กูอยู่ไม่ได้แล้วหมีกูจะคอขาดแล้ว
จะโดดขึ้นไปชกหน้าอย่างเงี้ยหน้าแหก
นายเหี่ยก็มาว่ะ
เออเอาให้หน้าแหก
ใจร้าย
จั่วสี่ใบครับสำหรับชิบะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บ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 
ไม่ หมีกูตายหาแน่นอน
จะขึ้นไปต่อยหน้ามึง
ลงหมีอีกตัว ฉันจะทำยังไงดีกับชีวิตไหมเนี่ย
ถอย
ใช่ฉันควรถอย
แต่เสียสองลูกไปนะ
ไม่เสียไง
เอาเย็ด
คือมีสเปลี่ยน
ยกหมีให้ตัวเอ้ยยกหมาให้ตัวหนึ่งเอ้ยยกไอ้นี่
ใช่ นี่ยกข้างคาว
เอ้ยค้างคาวโดนคูณสองนะเว้ย
เออว่ะข้างคาวโดนคูณสองเลยด้วย
ก็โดนไปสิใช่ไหม
จริงๆก็โดนโดนไปเถอะ
ตีแรกเหรอวะ
เออตีแรกเลย
จั่วดีวะ ปวดหัว
กูเบื่อเบื่อมือกูจริงเลย
ปวดหัวเลยทีเดียว
โตไม่ยอมโต
การสื่อสาร
มันจะสื่อสารไปไหนล่ะ
เอาอันนี้เก็บ
ไม่
เอา
ไม่เก็บ
เก็บผมจะเก็บ
ไม่เก็บ
ผมจะเก็บผมจะเอาออกตันลงมาแล้วใช้ความสามารถออกตัน
ไม่
ผมจะนี่ข่มขู่ด้วยของแพง
<gasps> ลืม
เย้จะตายก่อนไหมวะ อืม
ทำไมวูบูราโอฉันไม่อยากจะแปลงร่าง
เฮ้ย ตะข่าย ฮึบกระโดดขึ้นมาข้างหน้า
อ้า ไม่
จี้เจอก็ไม่มี
ไม่
ลงเจ็บอีกหนึ่ง
มึงทำลายหมา
จะตีหมาตอนจบ
ไม่
ตี
ข้างข่าวตาย ข้างข่าวอ้วนจะตายแล้ว
ผ่านแล้ว
จั่ว ติดจี้
อุ้ยเอาว่ะ
อืม ชาร์จ
ชาร์จด้วยสี่เม็ดเลยเหรอ
ก็สี่เม็ดเนี่ย
แล้วจะแปลงได้ไหม
เดี๋ยวฉันกำลังคิดอยู่ว่าสี่เม็ดมันเท่าไหร่แล้ว
นี่มันก็ร้อยเท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่มันก็ร้อยแปดสิบสองร้อย
นี่ดีกว่า
เจสชาร์จให้ตัวใหม่
อ่าเอาลูกเต๋ามากูเจ็บ
เจ็บเพิ่มอีก เจ็บแม่งทุกที่แล้วตอนนี้
เออเจ็บแม่งทุกที่ทำไมกูไม่แหวง ทำไมกูไม่แปลงสักที นี่ดีกว่า แมรี่งังเงยดิ
เฮ้ย โห
กูมีใบเดียว
บนมืออย่างงดงามงามงด
ไม่ต้องอะกูไม่งดงาม
เชย จัวห้าใบเอ้ยสี่ใบ
อาฮ่ากูโวได้เลย
แล้วมีจี้เหรอติดจี้ไปแล้ว
ติดไปแล้ว
เห็นไหมน็อกไปได้เลย
บ้าจริงฉันไม่น่าติด
สองร้อยเจ็ด สองเก้า สามหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่แมรี่ก่อนเลยทั้งนั้น
สอง นั่นน่ะสิ
อีโวหมาได้ไหมอีโวหมา
อืม อยากอีโวมากเลย
เนี่ย
อยากใช้เหมือนกันอะ
ไม่มีด้วย
เดี๋ยวนะ ฉันจะทำยังไงดีนะ อืม ทำอะไรไม่ได้มันไม่ตายอ่ะ
ฉันเป็นหนู
ใช้หมาน้องแมงงูไปแล้วด้วยเซ็งเป็ดมาก
ตีท่าแรกร้อยสี่สิบ
อืมก็ต้องตีท่าแรกเลยมันจะตีท่าสองจี้กูก็หายหมดสิ
ใช่ท่าสองก็ไม่พอต้องใช้สี่จี้
<laughs>
เนี่ยร้อยสี่สิบว่ะ ลูกเต๋าไม่พอ
ผม
จัว
เจ็บเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเต็มหน้ากระดาน
สื่อสาร เอานี่ไปเก็บ แล้วเอาหมีตัวใหม่ออกมา
ไม่เอาออกมา
เอาออกมาสิหมีตัวใหม่
ไม่เอาออก
เอาออกเถอะ แล้วก็ใช้อย่าเพิ่งตัด
ยังไม่ได้ตัดเลย
เครื่องหอมวิวัฒนาการ เอาออกตันออกมา
อืม
เอาออกตันออกมา
<coughs> เอามาทำไม
เครื่องหอมวิวัฒนาการเอาออกตันออกมาแล้วก็ไอออกตันตัวนี้หา
เออ
จี้
เด้งสิเด้งสิเด้ง
ดับ จี้ double พลังงานจู่โจมต่อเนื่อง
กูจะแพ้แล้ว
ไม่แพ้หรอก ผมกำลังคิดอยู่ว่ากูจะรอดยังไงจากเหตุการณ์นี้ต่างหาก อืม
กูเจ็บตั้งห้าเลยนะ
มันต่อยแค่ร้อยยี่เองทิ้งหมดมือจัวเจ็ด
อือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวนี้เพิ่งลง
ไม่นะ
ตัวนี้เพิ่งมา
ไม่นะ
เฮ้ย
มันมาอีกแล้ว นั่น
แล้วก็
ที่จะเปลี่ยนรูปหน้าลูกต่อนะทำไป
นี่แน่
ว้า
เจอหอคอยแห่งน้ำเข้าไป
ย กูเพิ่งได้ใช้แค่สองตาเองในหอคอยฉันเนี่ย
เราใช้ป้าไปแล้วนี่นะ
ใช่
ใช้ท่าจู่โจมต่อเนื่องกีก้าจู่โจมต่อเนื่องยิงหมาสองตัว
ไม่
หมาตายแล้วเอาเลขสองมานี่เถอะ เลขสองนี่มันใหญ่เหลือเกิน
เนี่ยแหละฉันจะแพ้ยังไง
นี่สองไพ่
เงย
ฉันโดนไปร้อยสี่สิบแล้ว
มือมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ฮึมฮึม แกตีอีกรอบฉันก็แตกเนี่ยใส่จี้หนึ่งสองร้อยเจ็ดฉันก็แตกแล้ว
ใช่ อืม
โอ้โห
หนาเป็น
เข้มเลย
ผักขมนี่ นี่ดีกว่า ไปเมมี่
แมรี่อีกแล้วเชี่ยเออ
มือมันแย่อะ
จัว
มือมันแย่อะ
ห้าใบหนึ่งเอ้ยสี่ใบ
สี่ใบมันฉัดเนี่ย
ฉันน่ะจัวสี่ใบแกจัวห้าใบ แกน่ะจัวห้าใบ
เออ ใช่ ชีวิตกูมันลำบาก อืม ตั้ง
เอาวะตั้งหมาใหม่วะ
ใช่ เฮ้ย เทรนนงเทรนเนอร์ก็ใช้หมดแล้ว เดี๋ยวนะวันนี้มันร้อยสี่
ตีท่าใหญ่ตาย
ท่าใหญ่ ถูกแล้ว
ไปถอดจี้ทิ้ง
ถอดจี้ทิ้งทั้งหมด
อือ
ถูกไหม
ใช่เอาออกตันเดินขึ้นหน้า
ชีวิตมันดูเหงาอะ
ออกตันเดินขึ้นหน้าจัว มีฟูเสียบจี้ที่ วูลาโอสจู่โจมต่อเนื่อง
อือหือ
ออกตัน หา หาร่างแปลงก่อน นี่
หาร่างแปลง กูชีวิตกูยังไม่ยอมแปลงในตัวเนี้ย
หาร่างแปลงก่อนแต่ก็ต่อยไม่แรงอยู่ดีอ่ะเด็กเนี้ยเบาเบาเบาเป็นปุยนุ่นเลย
ฉันต้องฆ่ามันให้ตายให้หมด
อีโว เสร็จปุ๊บสแตม
แต่มึงก็ ใจร้าย
ควิกบอล
ใจร้าย ใจดำ
ขยำปูนา
ดำ ตัดให้ฉันด้วย
ถูก อ่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใช้เทรนเนอร์ใดๆทั้งสิ้น แกโดนแน่
สามใบ
บอส ขอตบนี่หน่อย
ไม่
อันนี้ถอยค่ารถหนีสองถอยฟรี
ไม
แล้วก็โดดข้างคาวจัวหกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
่
เบาๆร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้า หนี
ร้อยห้าสิบ หกสองอ๋อร้อยแปด ผ่านแล้ว
ไม่ จั่ว ไม่ ฉันจะรอดยังไง
ไอ้เหี้ย ร้อยแปดนี่ถ้ามึงโวกูยังต่อยไม่ตายเลยเนี่ย
ใหญ่ว่ากูโวเลยตอนนี้ กูต้องทำยังไงกับชีวิตกูตอนนี้ ไถก่อนแล้วกัน
เออ
ที่สองใบ
อืม
เอากลับเข้า
เด็ก
เด็ก
ต้องโวหมา
ใช่ ต้องโวหมา
ชาจิโตะ
ฮึชีวิตกูเหงาเหงา
ต้องแปลงร่างแล้วฟ้า
ใช่ ฉันอยากจะแปลงมากเลย แต่ฉันทำไม่ได้
ต้อง
บอส
เฮีย นี่คือสิ่งที่มึงจะทำ
ใช่ กูใช้ท่าแน่
เฮ้ยหาจี้สองใบ
เดี๋ยวนะมันต้องติดที่
จี้ตัวมัน
ตัวมันสินะ
ถ้าอย่างนี้มึงติดตัวหน้าไปเลยดีกว่าไหมตัวเมื่อกี้ เอาวะ
นั่นน่ะสิ
เอาอย่างนี้ก็ตายแล้วดิฟ้า
ฉันน่าตายเลยแหละ
ถูกถ้าเกทำท่านี้เกตายแล้ว
ก็บนมือฉันเล่นไม่ได้แล้ว
ทำไมไม่เอาหมาขึ้นมาทางนั้นนะ ผิดแล้ว
หมาเหมืออะไร กูไม่มีไง
เนี่ย นี่ไง
ก็กูเถอะ ก็กูถอยไม่ได้
ก็นี่ไงเสียบจี้ก็ถอย
อ๋อ
จัวเนี่ยจบแล้วนี่ ถอดจี้ เดินขึ้นมาตีร้อยห้าสิบ
แพ้แล้ว
เย่
มือไม่ดีเลยขึ้นแต่อีหมีนี่
แล้วหมุนแมรี่แล้วหมุนอะไรก็ได้อย่างเดิม
นี่ไงเด็กๆกูอยู่นี่หมดเลยเป็นไงล่ะสุดย้อด
โอ
secret tech ของฉันอยู่นู่นหมด ฮัลโหล
อะไรเนี่ยเอาละครับก็จบลงแล้วนะครับโอเค เอาละครับการเล่นของเราก็จบลงไปแล้วนะครับวันนี้เป็นชัยชนะของจู่โจมต่อเนื่องนะครับซึ่งเด็กมันก็จู่โจมได้ต่อเนื่องจริงนะครับทุกเทิร์นนะไม่พลาดนะครับตีปั๊บเป๊ะป๊ะเป๊ะป๊ะเป๊ะ
เออ วันนี้มือพี่ฟางมันไม่ดีเอง
ใช่นะครับแต่จริงแล้วมันจะมีจังหวะที่ฟ้าสามารถน็อกพี่ฟูได้ถ้าแบบตานั้นแบบสามารถติดจี้ไอจู่โจมครั้งเดียวได้เพิ่มนะครับมันจะ
ใช่ถ้าโวได้เร็ว
มันจะน็อกแบบสามร้อยสามสิบทีเดียวหายไปเลยนะครับกลายเป็นว่าจู่โจมครั้งเดียวก็พ่ายแพ้ไปนะครับด้วยมือไม่ดีของพี่ฟ้านะครับ
ๆใช่ มือเน่านั่นเอ
ใช่โอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ง
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการพี่น้องตีกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ